สวัสดีครับ ผมอาจารย์พลพัฒน์ พลบูรณ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการบัญชี คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร หัวข้อที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่มีผลกระทบต่องานบัญชีนะครับ โดยเนื้อหาผมจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ซึ่งประกอบด้วยส่วนที่ 1 งานที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพบัญชี และส่วนที่ 2 นะครับ เรามาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีที่มีผลกระทบต่องานบัญชีกันนะครับ เรามาดูส่วนที่ 1 นะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพบัญชี อ้างอิงตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติวิชาชีพบัญชี พุทธศักราช 2547 นะครับ ได้กำหนดขอบเขตของวิชาชีพบัญชีไว้ 6 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการทำบัญชี 2. ด้านการสอบบัญชี 3. ด้านบัญชีบริหาร 4. ด้านการวางระบบบัญชี 5. ด้านการภาษีอากร และ 6 นะครับ ด้านการศึกษาและเทคโนโลยีการบัญชี รวมไปถึงการบริการที่เกี่ยวกับการบัญชีด้านอื่น ๆ ตามที่กำหนดโดยกฎกระทรวงนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพบัญชีทั้ง 6 ด้าน ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพบัญชี พุทธศักราช 2547 ครับ เบื้องต้นผมขอยกตัวอย่างงานบัญชีในด้านการทำบัญชี เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีที่ผมจะกล่าวถึงในหัวข้อต่อไปนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เป็นการแสดงขั้นตอนพื้นฐานในการจัดทำสารสนเทศทางบัญชี หรือรายงานทางการเงิน และรายงานเพื่อการบริหารครับ โดยขั้นตอนเริ่มต้นมาจากการเก็บรวบรวมเอกสารขั้นต้น เพื่อนำไปบันทึกรายการในสมุดรายวัน ผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภท และสรุปบัญชีทั้งหมดอยู่ในรูปแบบของงบทดลองนะครับ และในขั้นตอนสุดท้าย เราจะจัดทำรายงานทางการเงิน หรืองบการเงินที่ประกอบไปด้วย งบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น งบกระแสเงินสด และหมายเหตุประกอบงบการเงินนะครับ รวมถึงรายงานเพื่อการบริหาร ตัวอย่างเช่น รายงานการใช้งบประมาณ รายงานค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร เป็นต้น ซึ่งรายงานที่กล่าวไปข้างต้นนั้น ถือเป็นผลลัพธ์ หรือสารสนเทศทางบัญชีที่ได้จากการทำบัญชีของทุกๆ องค์กรนั่นเองนะครับ จากขั้นตอนพื้นฐานในการจัดทำสารสนเทศทางบัญชี สิ่งที่เป็นจุดสำคัญที่สุดก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้ หรือสารสนเทศทางบัญชี ที่ผู้รับผิดชอบจะต้องส่งสารสนเทศนั้นให้กับผู้ใช้ ซึ่งได้สารสนเทศที่ถูกต้อง ครบถ้วน และสามารถนำสารสนเทศนั้นไปใช้ประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในการตัดสินใจได้ทันเวลานะครับ ดังนั้นขั้นตอนของการนำเข้าข้อมูลจึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้ได้สารสนเทศที่ผู้ใช้ต้องการ เราจะทำอย่างไรนะครับ เพื่อให้ข้อมูลที่นำเข้านั้น สามารถที่จะนำเข้าข้อมูลได้ทันทีที่เกิดเหตุการณ์ หรือเกิดกิจกรรมทางธุรกิจนั้นๆขึ้น สามารถช่วยลดข้อผิดพลาด ลดเวลาในการปฏิบัติงาน ลดขั้นตอนการทำงานที่ซ้ำซ้อน และสามารถเพิ่มความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลขององค์กรนะครับ จากเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น สิ่งที่สามารถนำมาใช้ในการตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้สารสนเทศได้นั่นก็คือ การที่องค์กรนำเทคโนโลยีต่างๆ มาประยุกต์ใช้กับงานบัญชี เพื่อให้ได้สารสนเทศที่ถูกต้อง ครบถ้วน และที่สำคัญนะครับ สามารถนำสารสนเทศนั้นไปใช้ประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ ในการตัดสินใจได้ทันที และทันต่อเวลานั่นเองครับ มาต่อกันที่ในส่วนที่ 2 นี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีที่มีผลกระทบต่องานบัญชีนะครับ โดยเริ่มต้นที่เทคโนโลยีแรกกันเลยนะครับ Cloud-based Accounting Software Cloud-based Accounting Software นะครับ เป็นโปรแกรมบัญชีออนไลน์ที่เราสามารถเลือกใช้งานทั้งซอฟต์แวร์ ระบบ และทรัพยากรของเครื่องคอมพิวเตอร์ ของผู้ให้บริการผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยสามารถเลือกใช้ตามความต้องการในการใช้งาน เราสามารถเข้าถึงข้อมูลบนคลาวด์ได้จากที่ไหนก็ได้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ในส่วนของการเข้าใช้โปรแกรมนั้น เราต้องสมัครการใช้บริการก่อนนะครับ จากนั้นผู้ให้บริการจะกำหนดรหัสผู้ใช้ หรือ username และรหัสผ่าน หรือ password ให้กับผู้ใช้งานครับ โดยเบื้องต้นเราสามารถที่จะกำหนดขอบเขตการใช้งานของพนักงานที่รับผิดชอบในแต่ละคน ตามหลักความปลอดภัยของการเข้าถึงข้อมูลได้อีกด้วยนะครับ เรามาดูผลกระทบจากการนำ Cloud-based Accounting Software มาใช้ในงานบัญชีกันนะครับ ข้อแรกนะครับ Cloud-based Accounting Software มีความยืดหยุ่นในการทำงาน เนื่องจากการเก็บและการประมวลผลข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลบน Cloud-based Server ซึ่งหน่วยงานต่างๆ ในองค์กรสามารถบันทึกและเข้าถึงฐานข้อมูลเดียวกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ทำให้ผู้บริหารและฝ่ายงานต่างๆ ได้สารสนเทศทางบัญชีที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน สามารถนำสารสนเทศทางบัญชีนั้นไปใช้ในการตัดสินใจนะครับ รวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบัญชีจะถูกเชื่อมโยงข้อมูลไปยังฝ่ายบัญชีได้โดยอัตโนมัตินั่นเองครับ Cloud-based Accounting Software ยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลผ่านเทคโนโลยี API หรือ Application Programming Interface จากโปรแกรมอื่นๆด้วยนะครับ เช่น โปรแกรม Payroll โปรแกรมการจ่ายเงินเดือน หรือโปรแกรม Point of Sale POS หรือโปรแกรมขายหน้าร้าน มายังโปรแกรมบัญชี โดยที่ฝ่ายบัญชีไม่ต้องบันทึกข้อมูลซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นการลดเวลา ลดขั้นตอนในการทำงานของฝ่ายบัญชีได้อีกด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ยังช่วยองค์กรประหยัดค่าใช้จ่ายในการลงทุนจัดซื้อซอฟต์แวร์ หรือลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศได้อีกด้วยครับ เรามาดูตัวอย่างผู้ให้บริการ Cloud-based Accounting Software ในแต่ละแบรนด์กันนะครับ Peak โปรแกรมบัญชีออนไลน์นะครับ Pro Account TR Cloud My Account QuickBooks และ Activo The Book หรือ Activo Assistant นะครับ และยังมีหลากหลายแบรนด์นะครับที่ไม่ได้ยกตัวอย่างในคลิปนี้สำหรับเทคโนโลยีที่มีผลกระทบต่องานบัญชีถัดไปนะครับ ก็คือ Mobile Accounting Mobile Accounting นะครับ เป็นการพัฒนา Mobile Application เพื่อให้บริการเสริมจาก Cloud-based Accounting Software สามารถติดตั้งอุปกรณ์บนสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตก็ได้นะครับ โดยผู้ใช้สามารถทำงานบนสมาร์ทโฟน เช่น การบันทึกค่าใช้จ่าย การจัดทำใบเสนอราคา การออกใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษีเพื่อส่งให้กับลูกค้าได้ทางออนไลน์ โดยข้อมูลจะถูกเชื่อมโยงผ่านระบบคลาวด์เพื่อไปประมวลผลในระบบบัญชีขององค์กร หรือ Cloud-based Accounting Software นะครับ รวมถึงผู้ใช้ยังสามารถเรียกดูรายงาน และผลประกอบการของกิจการได้โดยตรง ผ่านอุปกรณ์สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต โดยไม่เสียค่าบริการเพิ่มเติมจากค่าบริการรายเดือนของ Cloud-based Accounting Software นะครับ เรามาดูผลกระทบของ Mobile Accounting ที่มีต่องานบัญชีกันนะครับ Mobile Accounting จะช่วยในการเก็บหลักฐานการใช้จ่าย และบันทึกค่าใช้จ่ายลงบนระบบคลาวด์นะครับ ช่วยในการจัดทำเอกสารได้ทันที เนื่องจากจัดทำได้โดยผ่านระบบออนไลน์นั่นเอง ช่วยบริหารข้อมูลของลูกค้าที่คงค้าง เพื่อแจ้งยอดและรับชำระเงินได้ทันทีนะครับ ช่วยกระทบยอดเงินฝากธนาคารง่ายขึ้นนะครับ สรุปรายงานสถานะทางการเงิน และรายงานอื่นที่สำคัญของกิจการได้ทันที เรามาดูตัวอย่างผู้ให้บริการ Mobile Accounting กันนะครับ จะมีผู้ให้บริการอันนี้นะครับจะเป็น IBIS นะครับ Pro Account นะครับ และ Activo Assistant นะครับ และยังมีอีกหลากหลายแบรนด์นะครับ ที่ยังไม่ได้ยกตัวอย่างในคลิปนี้ครับ เทคโนโลยีถัดมานะครับ Enterprise Resource Planning การวางแผนทรัพยากรองค์กรหรือ ERP นะครับ ERP เป็นการเชื่อมโยงระบบสารสนเทศที่กระจัดกระจายอยู่ในแผนกต่างๆขององค์กรให้รวมกันเป็นระบบเดียว สามารถให้บริการข้อมูลสารสนเทศแก่ทุกส่วนงานได้ตามความต้องการของผู้ใช้สารสนเทศภายในองค์กรนะครับ เป็นระบบการบูรณาการข้อมูลสารสนเทศที่เกิดจากกิจกรรมหลักและกิจกรรมสนับสนุนของแต่ละส่วนงานที่มีความเชื่อมโยงกันไว้ในฐานข้อมูลเดียวกันนะครับ และเป็นระบบที่ผู้ใช้สามารถนำข้อมูลหรือสารสนเทศมาแลกเปลี่ยนกับหน่วยงานภายนอกได้อย่างทันทีอีกด้วยครับ เรามาดูนะครับว่า ERP มีผลกระทบต่องานบัญชีอย่างไร ERP นะครับช่วยลดขั้นตอนในการทำงานในการบันทึกรายการทางบัญชีนะครับ เนื่องจาก ERP เป็นระบบที่มีการเชื่อมต่อระบบงานย่อย ดังนั้นจึงสามารถบันทึกรายการบัญชีได้ทันทีจากระบบงานย่อยต่างๆครับ นักบัญชีสามารถปรับเปลี่ยนการทำงานมาทำหน้าที่ในการวิเคราะห์ ควบคุม และบริหารงานบัญชีได้อย่างเต็มที่มากขึ้นครับ ทำให้สารสนเทศทางบัญชีนั้นมีความถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยให้ผู้บริหารได้รับสารสนเทศทางบัญชีได้ทันที และสามารถติดตามผลการดำเนินงานได้อย่างตลอดเวลาอีกด้วยนะครับ ตัวอย่างผู้ให้บริการ ERP นะครับ ในตลาด ERP Software นะครับ มีผู้ให้บริการจำนวนมาก สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอแนะนำผู้ให้บริการ ERP ที่หลายองค์กรชั้นนำนะครับ นิยมนำมาใช้กัน ก็จะมี SAP หรือ SAP นะครับ Oracle Microsoft Dynamics Sage Epicor Infor เป็นต้นนะครับ สำหรับเทคโนโลยีที่มีผลกระทบต่องานบัญชีในตอนที่ 1 นี้นะครับ หลายท่านได้ทราบขอบเขตวิชาชีพบัญชีทั้ง 6 ด้านกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะด้านของการทำบัญชีที่ต้องให้ความสำคัญกับสารสนเทศทางบัญชี ที่จะส่งให้กับผู้ใช้ได้นำไปใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจ โดยในส่วนที่ 2 นั้นนะครับ ผมได้เชื่อมโยงเทคโนโลยีที่นำมาประยุกต์ในการจัดทำสารสนเทศทางบัญชี ไม่ว่าจะเป็น Cloud-based Accounting Software Mobile Accounting และ Enterprise Resource Planning หรือ ERP นะครับ ทั้ง 3 เทคโนโลยีนี้สามารถช่วยให้สารสนเทศทางบัญชี มีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้น และที่สำคัญนะครับ ช่วยลดขั้นตอนการทำงานของฝ่ายบัญชี อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเทคโนโลยีที่มีผลกระทบในงานบัญชียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อประยุกต์ใช้กับงานบัญชีอีกหลากหลายเทคโนโลยีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในตอนที่ 1 นี้นะครับ ผมอาจารย์พลพัฒน์พลบูรณ์ขอขอบคุณแหล่งอ้างอิง ข้อมูลที่ผมได้รวบรวมทุกๆที่นะครับ และขอขอบคุณสาขาวิชาการบัญชี งานบริการวิชาการ คณะบริหารธุรกิจ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้ถ่ายทอดความรู้ในครั้งนี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และรับฟังคลิปในตอนที่ 1 นะครับ และพบกันใหม่ในตอนที่ 2 สัปดาห์หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่านครับ